ซึ่งน่าสนใจมากคือคิดภาพรวมว่า Master Plan ตัวนี้ทำเพื่อใคร Users ก่อน เลยมีการแบ่ง User ประเภทออกมาประมาณ สาม ประเภทเนาะ
อืม
มีเด็กแน่นอนนะครับ แล้วก็คนในชุมชน แล้วก็มีคนแยกเป็นคนสูงวัย แล้วก็คนทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากลุ่มกลุ่มหนึ่งคือน้องโอมนะค่อนข้างชัดเจนเขาจะคิดเรื่องของ relationship ของ Master Plan ที่มันมีการ criss cross กันเรื่อง walkway หรือว่า pathway เพราะว่าอย่าลืมว่าในนั้นเนี่ยมันมีที่ออกกำลังกาย กับเด็กเนี่ยที่มันมี need ที่ต้องวิ่งเล่นเด็กคือยังไงก็ต้องวิ่ง แล้วทำยังไงให้ปลอดภัยนะครับ
อืมเรื่องของกราฟิกต่างๆ เพื่อจะแนะนำว่าฟังก์ชันแต่ละอย่างใช้งานยังไงอะไรยังไงบ้าง เหมือนเป็น information นะครับ แล้วก็มีไอเดียเรื่องห้องสมุดอัจฉริยะ ก็คือห้องสมุดเล็กๆ หรือการ sharing หนังสือการเป็น free library ครับ
ที่มันมี
เอาสนามเด็กเล่นเนี่ยไปรวมกับพื้นที่ของ ศูนย์การเรียนรู้หรือห้องสมุดเล็กๆนะครับ จากแต่เดิมที่แบบมองว่าเออมันเป็นแค่เหมือนพื้นหยาบๆเฉยๆ
ก็คิดต่อจากตัวที่นั่งอะครับ ก็อาจจะเป็น multifunction ระหว่างที่นั่งกับที่ออกกำลังกาย เพราะว่าการ bodyweight บางมันมันก็มีหลาย ๆ ท่าและใช้ได้หลาย ๆ ช่วงวัยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นจุดร่วม แล้วก็เป็นพื้นฐานทางด้านสุขภาพของคนในชุมชนด้วยก็คิดต่อจากตัวที่นั่งอะครับ
เอาสนามเด็กเล่นเนี่ยไปรวมกับพื้นที่ของ ศูนย์การเรียนรู้หรือห้องสมุดเล็กๆนะครับ จากแต่เดิมที่แบบมองว่าเออมันเป็นแค่เหมือนพื้นหยาบๆเฉยๆ
ก็อาจจะเป็น multifunction ระหว่างที่นั่งกับที่ออกกำลังกาย เพราะว่าการ bodyweight บางมันมันก็มีหลาย ๆ ท่าและใช้ได้หลาย ๆ ช่วงวัยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นจุดร่วม แล้วก็เป็นพื้นฐานทางด้านสุขภาพของคนในชุมชนด้วย